โอ้โห มันเป็นยังไงอะมันไหม้ตั้งแต่กี่โมงอะ
อุมอิน
ทุ่มครึ่งเลยพี่กัน
เหรอ
อยู่โรงเรียนแล้ว ไหม้หมดเลยหอศิลป์น่ะไม่เหลือเลย
นู่นกำลังไหม้พระพรหมเนี่ยพระพรหมนู่น นู่นศาลพระภูมินู่น รับแจ้งยังไงอะคะพี่
ได้รับแจ้งจากครูเวรแล้วก็ยามครับ
อ๋อว่าเห็นยังไงบ้าง
ประมาณทุ่มครึ่งครับ ก็มีไฟไหม้อยู่ชั้น2ครับ มีประกายไฟครับ แล้วก็แจ้ง 191 ตอนนั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ 191 ก็ประสานให้รถดับเพลิงเข้ามาครับ แต่ว่าอาคารมันเป็นอาคารไม้เก่าแก่มากแล้วก็ ไฟไหม้เร็วมากครับ ตอนนี้ก็ควบคุมสถานการณ์ได้แล้วครับตอนนี้ครับ
ตุอะไรไปบ้างนะคะ ด้านในอะพี่ดู
ชั้น2เป็น เครื่องดนตรีครับเครื่องดนตรีเก่าครับเป็นเครื่องดนตรีแล้วก็ เป็น เกี่ยวกับ นาฏศิลป์นะครับเป็นอาคารดนตรีนาฏศิลป์นะครับ
เครื่องวงดุริยางค์อะไรอยู่ในนั้นหมดเลย
เครื่องดนตรีอยู่ในนั้นหมดนะครับ
มูลค่าก็
ไม่หมดครับ
เป็นล้านเลย
เป็นล้านกันครับทั้งเครื่องดนตรีสากลเครื่องดนตรีไทยครับ อยู่ในนั้นครับทั้งนาฏศิลป์ครับ ก็หลายล้านบาทเหมือนกันครับอยู่ในนั้นครับ
มาแล้วเพิ่มเติมจากของกรุงเทพนะสั่งรถน้ำมาแล้วสั่งรถบรรทุกน้ำเพิ่มมาแต่ว่าถามว่าจะอยู่ไม่อยู่ ก็เดี๋ยวดู